กราบเรียนท่านชวนหลีกภัยนะครับกราบเรียนท่านบัญญัติบรรทัดฐาน ท่านจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ ท่านผู้บริหารพรรคท่านผู้อาวุโสท่านสมาชิกพรรคที่เคารพทุกท่านครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าที่ผมขึ้นมาพูดเนี่ยขออนุญาต อาจจะไม่ใช่เป็นวิสัยทัศน์ นะครับแต่อยากจะมาพูดในบางสิ่งบางอย่างซึ่งเป็นความรู้สึก ของผมนะครับ ผมขอกราบเรียน ท่านสมาชิกทุกท่านเลยนะครับว่า ผมรู้ว่าการตัดสินใจของผมในวันนี้เนี่ย มันเจ็บ มันทำลายสิ่งที่ผมสร้างมาทั้งชีวิต เข้าใจครับ แต่ผมพูดอยู่ตลอดเวลาว่า ผมคุยกับท่านหัวหน้าประสิทธิ์เมื่อสักครู่ ผมกรีดเลือดออกมาก็เป็นสีฟ้า ไม่มีสีอื่นเลย และตลอดระยะเวลาที่ ผมอยู่ในประชาธิปัตย์ ก็ยึดหลักการและอุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง และเป็นคนเคร่งครัดในหลักการด้วยซ้ำ ก็เรียนท่านหัวหน้าพิสิทธิ์ และเมื่อผมมาเป็นรัฐมนตรี พรรคให้โอกาส ผมยืนยันเรื่องความซื่อสัตย์สุจริต กล้าพูดนะครับ ว่า ผมไม่มีมลทินเรื่องนี้ ผมเป็นคนหนึ่งที่เวลาที่ผมอยู่กระทรวงเกษตรผมกล้าท้าข้าราชการให้ตรวจสอบผมเลยครับ เพราะว่า ผมไม่ไปในนามของตระกูลศรีอ่อนครับ ผมไปในนามพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งติดตัวผม และวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เมื่อวานผมก็สัมภาษณ์ไป บอกวันนี้ถึงผมจะมีแต่วิญญาณผมก็ยังมีความสำนึก ในพระคุณในทุกอย่างที่เป็นประชาธิปัตย์ที่ทำให้ผมมีโอกาสมายืนวันนี้ ผมเรียนท่านสั้นๆว่าผมมีความจำเป็นครับ และผมก็อยากจะเห็นพรรคเนี่ยเดินไปข้างหน้า ผมจะทำทุกอย่างให้พรรคมีเอกภาพ ผมจะทำให้พรรค ซึ่งมีอยู่แล้วเนี่ยยึดมั่นในหลักการและอุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ และที่สำคัญเมื่อสักครู่ที่ผมคุยกับท่านหัวหน้าพิสิทธิ์ก็คือ ผมยืนยันกับหัวหน้าพิสิทธิ์ว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยเป็นพรรคอะไรครับ ไม่ใช่ว่าเราจะไม่เป็นนะครับเราไม่เคยเป็นตลอดระยะเวลา 22 ปีที่ผมอยู่ประชาธิปัตย์เราไม่เคยเป็นพรรคอะไรครับ หลายสิ่งหลายอย่างที่ผ่านมา มันอาจจะทำให้การเดินของพรรคสะดุดผมก็จะพยายามทำทุกอย่าง เหมือนที่ผมบอกครับว่า ผมมาทำงานในภารกิจหนึ่ง ผมจะพยายามทำตรงนี้ให้ดีที่สุดครับนะจะพยายามทำให้เป็นเอกภาพและทำให้ดีที่สุดและจะไม่มีวันทำลายหลักการและอุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ครับผมขอบคุณมากครับ